เราก็จะมาเออสวัสดีไบร์ทอันนาแล้วก็โฟกัส ตอนนี้คือเราก็จะมาดู
ไลฟ์สดนะครับ
คือเรามาจะ
นี่รายงานจากถนน
เรามาดูอะไรนะเขาเรียกว่า เรามาดูแม่น้ำปิงกับที่ที่มันล้นตลิ่งนะ เออสวัสดีโฟกัสอยู่ไหม อันนาอยู่ไหมฮัลโหล เอาไบร์ทอยู่เหรอโอ้เหรอ นี่ไงล้นตลิ่งเลยก็คือ อือ น่ากลัว น่ากลัว น่ากลัวมาก นี่เห็นไหม น่ากลัวไหม อือน่ากลัวมากเลย อือ น่ากลัวมาก
ยังนะยังไม่ล้นนะครับ ยังไม่ล้นนะครับเหลืออีกประมาณฟุตหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ผู้ปกครองทุกคนตื่นตัวนะครับ รถก็เลยติดกันนะครับ
งั้นแค่นี้นะ บ๊ายบาย
สะพานนวรัตน์นะครับ แยกตรงนี้ ถ่ายไว้หน่อย เพราะ ตื่นเต้นดี เหมือนมีงานวัดนิดๆ แต่ละคนตื่นตัว
ตอนนี้คือเราก็จะมาดู คือเรามาจะเรามาดูอะไรนะเขาเรียกว่า
เปิดกระจกดูหน่อยสิ
เรามาดูแม่น้ำ
น้ำ
ล้นตลิ่ง
ยังไม่ล้นนะครับ
เออมีโฟกัส
อัตราความเร็วของน้ำประมาณสามร้อยกว่าคิวต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้
เอาไปอยู่เหรอ
ถ้าจำไม่ผิดประมาณสักสามร้อยหกสิบคิว ต่อชั่วโมงนะครับจะมาถึง สะพานนวรัตน์แบบล้นตลิ่งน่าจะประมาณสี่โมงเย็นนะตามที่เขาคาดการณ์ แต่ถ้ามันมาเร็วกว่านั้นก็สามโมงก็คงถึงนะครับ มวลน้ำจากอำเภอเชียงดาวนะครับ รายงานข่าวจากกรม อุตุนิยม เชียงใหม่ ชัยสถานนะครับ
งั้นแค่นี้นะ
ว่านักท่องเที่ยวก็ยังกินกาแฟกันอยู่นะฮะไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะเพราะว่าฟังภาษาไทยไม่ออกนะครับ เดี๋ยวถ้าข้าม
อยากได้
สี่แยกนี้ไปก็จะ
ตัวนี้กับซีเข็ดแล้วก็ แพนด้า
เจอจุดที่เขาวัดระดับน้ำกันนะ แต่แถวนี้แหละ แล้วก็จะมีประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับมาเฝ้าดูสถานการณ์ นะข้ามแยกไปตรงนี้จะมีจุดที่คนมาดูกันเยอะมากนะ ก็ตื่นตัวกันนะครับ เคออสเล็กๆนะครับ ส่วนคนนี้ชิวๆกินนม บ้านที่อยู่ใกล้ๆน้ำปิงก็จะเดือดร้อนหน่อยนะ ต้องขนของขึ้นที่สูงนะครับ ประมาณ ห้าจุดนะครับ ตอนนี้ตอน ไม่ใช่ตอนเย็นนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ประมาณสักเที่ยงกว่าหรือว่าบ่ายโมง เที่ยงกว่าเที่ยงกว่า คนก็ ออกจากบ้านกันเยอะเลยนะ รถติดตอนกลางวัน นักท่องเที่ยวก็ไปดูน้ำกันนะครับ นี่ฮะไปดูน้ำอยู่นะ เพราะว่ามันยังไม่ล้นตลิ่งนะครับตอนนี้ ไป
ฮัลโหลสวัสดีไอ คือตอนนี้เราเลิกก่อน เพราะว่าครูบอกว่า
อื
น้ำจะท่วมโรงเรียนปิ้น
ม ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ประชาชนจำนวนหนึ่งนะครับ มาเฝ้าดูระดับน้ำกันนะครับ นี่บริเวณหน้าโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนนะครับ ไม่แน่ใจโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน ประกาศหยุดหรือยังครับ หรือว่าวันนี้หยุดไปเลย นี่ครับ ประชาชนก็มาดูระดับน้ำกันครับ
เพิ่งเลิกตอนประมาณเที่ยง ยี่สิบกว่าๆนี่แหละ
เป็น ความโกลาหลเล็กๆนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ
ก็คือตื่นเต้นมากเลย
เหมือนงานวัดอะครับ ในความรู้สึกของลุงเก่งนะฮะ
ก็ ที่
ตอนนี้มีงานวัดนะ
ด้านบนจะท่วมหรือเปล่า
อืม มีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดวัดระดับน้ำนะครับ มีคนให้ข้อมูลอยู่นะครับว่า น้ำมันจะมาถึงกี่โมงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ
นี่เลยนะ
จริงๆเราสามารถเข้าไปดูใน
นี่เลย นี่คือจุดวัด
เว็บไซต์ของกรมอุทกศาสตร์เชียงใหม่นะครับ มันจะ รายงานทุกชั่วโมงเลยนะครับ ว่าน้ำ ไหลด้วยอัตราความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็ ตอนนี้ขึ้นสูงที่ระดับเท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ว่าชั่วโมงที่แล้วลุงเก่งดู พบว่าอีกประมาณสักสามสิบเซนนะครับจะถึงระดับ
คือนี่คือสภาพตอนที่เรา
ที่เคยท่วมก็คือสามจุดเจ็ดศูนย์ เมตรนะระดับที่
เห็นน้ำปิงท่วม
จุดวัดของสะพานนวรัตน์นะครับ
ก็คนแถวนั้นก็คือจะเตรียม
อันนี้น่าจะเป็นผู้ปกครองนะครับส่วนใหญ่น่าจะเป็นผู้ปกครองไปรับเด็กนะ ที่สวนทางมา
ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นว่า
นี่ครับนี่ไลฟ์สดกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะครับ
สภาพ อ่า อ่านี่พ่อเราเองนะ เนี่ยพ่อเราใช่
แต่ก็สงสารคนที่อยู่ใกล้ๆน้ำปิงนะ น่าจะโดนกระทบเยอะเลย
โอ้เยอะมากเลย
นี่
นี่ก็นี่ก็คือสภาพละกันนะ
อันนี้ขับรถเลาะ ข้างๆแม่น้ำปิงไปนะเพื่อจะดูว่า
อยากดูหน้าพ่อเราหน่อยไหม
อ่าอ๋อมีผู้ปกครองพาเด็กมาถ่ายรูปเล่นด้วยนะ
โหน้ำแรงมาก
ตรงนั้น เรียกว่างานวัดนะคล้ายๆงานวัดนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้
ทำไมนะ
เจอผลกระทบมากนะ แต่คนที่เจอก็คงจะเศร้า
แค่นี้นะบ๊ายบาย
ใจนิดๆแต่ก็มีเวลาเตรียมตัวมากกว่าคนที่อยู่แม่สายนะอันนั้นไม่ได้เตรียมตัวอะไรนะ
ที่เรา เห็นน้ำปิงท่วม
อ่า
มันสูงมาก
แต่สองข้างทางเขาก็ไม่ได้เตรียมอะไรมากเลยนะ ถ้าดูร้านต่างๆเนี่ยมัน บางร้านไม่ได้เก็บอะไรเลย แต่บางร้านก็มีกระสอบทรายมาตั้งๆแล้วล่ะ อืม นี่นะครับคล้ายๆงานวัดนะคนออกมาบนถนนกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ใน อืม ฝั่งแม่น้ำปิงอยู่ฝั่งนี้นะ ตอนสี่โมงเย็นน่าจะรู้ผลว่า จะเริ่มท่วมยังไง นี่คือสวนค่ายกาวิละนะครับ แต่ที่นี่เขาทำตลิ่งสูงขึ้นมาเพราะว่า มันเป็นที่วิ่งนะ ด้านไกลๆนั้นเขาจะทำตลิ่งสูงขึ้นมาอีกเป็นเมตรเลยนะ ประชาชนก็ออกมาดูนะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆแม่น้ำปิงก็ต้องกังวลกันนะครับ นี่นะครับคนมาดูนิดหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้มี barrier กั้นไว้นี่สบายเลย อ่านี่ไงประชาชนตรงนี้เขาเตรียมพร้อมดีมากเลยนะครับ มีกระสอบทราย อยู่กันก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านผู้ชมเข้ามาประมาณสัก สี่หมื่นสองพันห้าร้อยหนึ่ง คนแล้วนะครับตอนนี้ครับช่องของ ลุงเก่งเขียนแบบกับน้องรัญญาณปิ้นนะครับ สิทธิ์ปิ้นนะครับเป็นนักมวยรุ่นเล็กนะกำลัง ตัดต่อคลิปอยู่นะอยู่ข้างๆนะตอนนี้ตัดต่อคลิปอยู่นะ อยู่กันก่อนนะครับตอนนี้ เกือบจะห้าหมื่นคนแล้วครับช่องของลุงเก่งนะ
ไหน
ห้าหมื่นหนึ่งคนครับ
<laughs>
จอดกันนะครับมีคนจะข้ามถนนครับ เอ้ย ไป ครับ ต้องเน้นฝั่งนี้เขา ไม่แน่ใจแถวนี้สูงไหม แต่ที่จังหวัดลำพูนเขา ท่วมเหมือนกันนะแต่ว่ามี เพจของฮาลำพูนนี่เขาประสานงานดีเหมือนกันนะครับเขา เริ่มรับบริจาคสิ่งของแล้วว่า ต้องใช้สิ่งของอะไรบ้างเผื่อประชาชนต้องการนี่เขาก็ เริ่ม ประกาศรับบริจาคแล้ว เป็นการเรียนรู้จากสถานการณ์เชียงรายนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนที่เชียงใหม่ หรือลำพูนนั่นเองนะครับ ถ้าเข้าไปดูใน ทวิตเตอร์ มีคนเริ่มถามหาผู้ว่าราชการเชียงใหม่นะครับว่าอยู่ไหนนะครับ นี่ใกล้จะถึงแยกหนองหอยนะครับยังไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้ ถ้าเลี้ยวขวานี่ก็เป็น น่าจะเป็นสะพานเบงรายนะครับมีโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ ซึ่งเคยน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ผู้ชมประมาณห้าหมื่นถ้วนแล้วนะครับไม่มีคนสักคนนะครับ รายงานข่าวด้วย รัญญาสิทธิ์ปริ้นนะครับผม หมัด ฮุกซ้าย หนักมากนะครับผม